สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับ ออกมาเบิง พาพี่น้องมาเบิงไข่นกขุม นี่นกขุมอืดครับ มันไข่ เห็นบ่ แม่นบินไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยครับ มันตื่น แม่นบินไปเมื่อกี้ครับ มีไข่อยู่สี่ไข่ครับ ทั้งไข่นกขุมอืดนี่ ติดดินเลยครับ อยู่นำไฮ่นา นี่ ถ้าเป็นแบบผู้เฒ่าเก่าหรือว่าโบราณโบราณเพิ่นว่า ถ้านกขุมที่มันไข่นำพื้นดิน ในไฮ่นาเนี่ยแสดงว่าช่วงนั้นน่ะจะแล้งนะครับ จะแล้ง เพราะว่านกขุมน่ะมันไข่อยู่ในไฮ่นา มันก็คือธรรมชาติมันฮู้จักว่ามันจะมีน้ำหรือบ่มีน้ำเนาะ ถ้าอยู่ในไฮ่นาเนี่ย แสดงว่าบ่มีน้ำท่วมในช่วงประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยอาจจะแล้งนะครับ เพราะว่าถ้าแม่นฝนดีมันฮู้จักว่าสิมีฝนเนี่ย มันต้องไข่อยู่ที่สูง หรือว่าหม่องโน้น หรือว่าอยู่คันแทนา แต่นี่คืออยู่ต่ำ อยู่ต่ำหมายถึงว่าอยู่ในไฮ่นานี่นะครับ แสดงว่าบ่งบอกว่ามันต้องแล้งนะครับ แล้งอยู่ประมาณจักเดือนหนึ่งจนว่าไข่นี่สิเบาะได้ประมาณนั้นนะครับ ธรรมชาติของระบบนิเวศนะครับ หรือว่านกเนี่ยมันสิฮู้จักเนาะนะครับ นี่นะครับ มันฮู้จักว่าช่วงนี้สิมีฝนหรือบ่มีฝน มันสามารถไข่นำพื้นดินได้เนาะนะครับ นี่ เป็นไฮ่นานะครับ ไฮ่นาต่ำๆ นี่ครับ ไฮ่นา นี่ครับ พี่น้องเบิ่งไข่เห็นบ่ครับ ไข่นกขุมอืดมีสี่ไข่ แม่นตื่นมันบินไปเมื่อกี้ผมย่างมา ก็เลยบ่งบอกว่า โอ้ นะครับ ประมาณเดือนหนึ่งนี่ คือจิบ่มีฝนดอกพี่น้องครับ คือจิแล้ง ช่วงนี้ก็เดือนกรกฎาคมนี่นะครับ จะเข้าสู่ปลายเดือนกรกฎาคมน่าจะแล้งไปอีกโดนเติบอยู่จนว่านี่แหละ เพราะว่าธรรมชาติเขาฮู้จักในเรื่องของนกนี่ ฮู้จักว่าสิมีฝนบ่มีฝน คันแม่นฝนดีท่วมเต็มไฮ่นาเนี่ยมันก็จะบ่ไข่ นกสิบ่ไข่ในไฮ่นาแท้นะครับ นี่บ่งบอกเนาะ ธรรมชาติครับ เอามาฝากพี่ฝากน้อง ช่องดุษฎีชาแนล หาอยู่หากินครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปอยู่ก็กดไลค์กดแชร์เด้อ กดติดตามช่องนำครับผม สวัสดีครับ